สวัสดีครับ Mazda Fighter ปี สองพันสี่ ครับ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูครับ วันนี้ผมมี Mazda Fighter ปี สองพันสี่ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี สี่ ประตูครับ เครื่องในเล็กปกตินี่แหละครับ แต่ว่าอัตราเร่งดี เครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างดีหมดครับ รถคันนี้ไม่เคยทำสีด้วยนะครับ คันนี้เป็นรถปลดระวางนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ รถคันนี้สภาพดีมาก สภาพเต็มร้อยครับ เต็มร้อยจริงๆ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถหน่วยงานราชการ หน่วยงานราชการเนี่ยก็จะมีคนขับรถหน้าที่รับผิดชอบก็คือขับคนเดียวเท่านั้นนะครับ ตามระเบียบราชการ รถดูแลดีมากครับ รถคันนี้ปลดระวางนะครับก็ถือว่าดูแลดีนะ สีเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับ แล้วก็เป็นสีแห้งๆ แห้งเดิมโรงงานจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ทั้งตัวรอบตัวรถเลยนะครับนี่ เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายให้ดูนะครับ ยางใหม่ด้วยนะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ยางใหม่ดีสโตนนะครับ เป็นยางใหม่เลยพร้อมใช้นะครับ รถพร้อมใช้มากนะครับ รถพวกนี้ดูแลถึงอยู่แล้ว หมื่น กิโลเข้าศูนย์ เช็คระยะทุกๆ หมื่น กิโลครับน้ำมันเครื่องครบทุก หมื่น กิโลก็เปลี่ยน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 งบหลวงนะครับ ต้องเปลี่ยนทุกหมื่นโลอยู่ละนะครับ รถต้องพร้อมใช้อยู่ตลอดเวลา รถคันนี้สะอาดมากครับ สีเดิมโรงงานนะครับนี่ สีไม่เคยทำนะครับ สีไม่เคยทำดูดีๆนะครับ สีไม่เคยทำตำหนิร่องรอยในการใช้งานมีครับนี่ ร่องรอยในการใช้งานมีนะครับ ก็มีบ้างนะครับ เพราะว่าตรงนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นการชนนะครับ อาจจะถอยชนอะไรแล้วมันเด้งขึ้นไป ตัวนี้สีเดิมนะครับแห้งมาก อันนี้เป็นสีเดิม เดิมจะมีแม็กไลเนอร์มาให้ด้วยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะถอดกระบะแม็กไลเนอร์ออกไปใหม่นะครับ แล้วก็ข้างในนะครับก็จะเป็นสีเดิมหมดเลยแห้งๆนี่ครับ พับเดิมอาร์คเดิมนะครับ พับเดิมอาร์คเดิม เดี๋ยวผมขึ้นหน้าปกให้ดูเลยว่ารถคันนี้ขายเท่าไหร่นะครับ ดูที่หน้าปกได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมแจ้งราคาท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง พับเดิมอาร์คเดิม พับไม่เคยตัดต่อหรือเจียแต่งใดๆทั้งนั้นนะครับคันนี้ ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายเดิมจากโรงงานครับ รถบางมากนะครับ ตัวตัวรถเนี่ยบางมากนะครับ เป็นรถปลดระวางนะครับ ภายในสวยมากนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะครับ ผมจะพาไปดูภายในด้วยนะครับ อ่ะ คันนี้ผมได้ถ่ายคลิปอัปเดตไปละ ตัวนี้จะเป็นสีเดิมจากโรงงาน สีเดิมจากโรงงานครับนี่ อันนี้ก็สีเดิมจากโรงงานแห้งๆเลยครับ สีเดิมจากโรงงาน ตรงนี้สีเดิมจากโรงงานนะครับ สีเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เส้นสายเนี่ยครับ เส้นสายเดิมนะครับ เส้นสายเดิมมาก คมหมดทุกจุดครับ ไม่มีรอยสีโป๊นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยทำสีมาก่อนนะครับ แล้วก็ร่องรอยเส้นสายคมมากแล้วก็ตรงมากนะครับ เป็นอย่างนี้ทั้งสองด้านนะครับ นี่ ลูกค้าดูดีๆนะครับรถคันนี้สวยมากจริงๆนะครับ ภายในสวยครับช่วงล่างดีมากครับช่วงล่างไม่มีดังเลยนะครับรถพร้อมใช้มากนะครับผมว่าราคานี้ตอบโจทย์ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผมบอกเลยว่าดีกว่าซื้อรถเก๋งครับรถเก๋งก็ ไม่ได้บรรทุกอะแต่คันนี้สี่ประตูแล้วก็บรรทุกได้ด้วยนะครับดูจากเส้นสายนะครับแก้มเดิมนะครับ แล้วก็เบาเดิมทุกอย่างเดิมหมดครับร่องรอยลายน้ำเนี่ยเดิมหมดครับ เดิมหมดเลยนะครับผมขายรถแบบแห้งๆแบบนี้รถเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายห้องเครื่องให้ดูครับว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องครับคันนี้ก็ถือว่าสวยครับคันหน้าเนี่ยคันหน้าเดิมนะครับเดิมจากโรงงานครับมุมซ้ายมุมขวาเดิมนะครับรถไม่เคยตัดต่อหรือเจียแต่งแน่นอนครับสีคันหน้าเดิมครับเม็ดอาร์ยังอยู่ครบครับ หม้อน้ำเปลี่ยนมาใหม่ครับเพราะว่ารถหน่วยงานราชการ service ตามอายุตามรอบ แล้วก็ตามงบประมาณผมบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้หน่วยงานราชการจริงนะครับ service เยอะ service ดีกว่าที่เราใช้เองกันอีกนะครับเพราะว่าเขาจะเข้าศูนย์ทุกๆระยะเป๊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 ะตามงบประมาณนะครับงบประมาณตั้งไว้เยอะก็ service เยอะตามนั้นเลยนะครับรถเครื่องแห้งครับห้องเครื่องสีเดิมจากโรงงานเพจยังอยู่ครบครับติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับตัวเครื่องแห้งๆรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนผมการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ครับ การันตีการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ห้องเครื่องเดิมสีเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดฝากระโปรงไม่เคยขยับครับน็อตไม่เคยขยับเป็นฝากระโปรงเดิมแท้จาก Mazda นะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีครับรถโดยรวมเนี่ยโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับ จะเป็นซิลิโคนเนี่ยเส้นเดิมจากโรงงานนะครับเส้นสายพวกนี้แต่งได้ก็ไม่เหมือนนะครับแต่ว่าคันนี้เดิมจากโรงงานครับน็อตไม่เคยขยับจริงๆนะครับ สวยมากครับสวยมากนะฮะ อ่ะแบตเตอรี่ใหม่ครับแบตเตอรี่ใช้งานได้ดีครับรถคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หม้อน้ำเปลี่ยนมาใหม่แล้วด้วยนะครับ service ครบ service ถึงนะครับ แน่นอน ขับดีนะครับขับดีมากแล้วก็ตัวไหนที่เสียหายเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เกียร์มันจะมีช่องว่างเดี๋ยวผมเปลี่ยนบูชเกียร์ให้เพราะว่ามันจะเป็นบูชแค่บูชพลาสติกแค่นั้นเองอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ สำหรับภายในนะครับคันนี้ Mazda Fighter ครับภายในสวยมากนะครับคันนี้ก็ได้แปลงเป็นกระจกไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วคู่หน้านะครับ ภายในสวยครับแผงประตูสวยมากนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ดีครับนี่ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ดีฝั่งนู้นฝืดหน่อยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับฟิล์มติดใหม่รอบคันครับไม่ต้องห่วงครับแอร์หนาวครับแอร์เย็นมากคันนี้แอร์เย็นมากนะครับเพราะว่ารถ service ถึงนะครับส่วนไมล์คันนี้นะครับ ไมล์คันนี้อาจจะวิ่งเยอะหน่อยครับแต่ service ถึงครับ ไมล์อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น กิโลครับอันนี้ไมล์ service ไมล์แท้เลยนะครับรถพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสเรื่องไมล์หรอกครับซีเรียสเรื่องการ service ดีกว่านะครับแล้วก็เบาะนะครับภายในสวยมากนะครับเบาะทรวดทรงยังดีครับเป็นเบาะเดิมแท้จาก Mazda นะครับภายในสวยนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเสานะครับ ตัวนี้เสา เดี๋ยวให้ดูเสาครับเม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบหมดนะครับนี่ครับ เป็นเสาสีเดิมจากโรงงานครับรอยต่อเดิมจาก Mazda นะครับคันนี้เป็น Mazda Fighter นะครับรถสวยมากนะครับ รถแห้งมากนะครับ รถแห้งมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ใส่ยากมากเลยไม่เคยถอดด้วยอ่ะโอเคครับฝั่งนี้นะครับ บานพับเดิมจากโรงงานครับพับเดิมน็อตไม่เคยขยับครับสวยมากนะครับนี่สีเดิมจริงๆครับ สีเดิมจากโรงงานนะนี่ครับ สีเดิมจากโรงงานพับเดิมจากโรงงานครับมาดูเบาะคนนั่งตอนหลังกันครับ เบาะคนเบาะคนนั่งตอนหลังก็สวยมากนะครับเป็นเบาะเดิมจากโรงงานผ้าเดิมจากโรงงาน Mazda นะครับเป็นของ Mazda เลยรถไม่เคยเปลี่ยนหนังเบาะหรือเบาะหนังมานะครับก็เป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานเลย ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว มือหมุนนะแต่ว่าได้เปลี่ยนเป็นกระจกไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับจากเจ้าของเดิมเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยได้รถคันนี้มาแล้วก็มา service มาอะไรต่อไม่นานครับเพราะว่าเอกสารคลองเล่มเนี่ยไม่นานนะครับคันนี้เดิมครับเดิมหมดเลยนะครับเสาฝั่งนู้นเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นกันครับเรามาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็เสาเดิมนะครับเมสอาร์คเดิมนะครับผมจะไม่ดึงแล้วกันนะครับเพราะว่าผมดึงมาละนี่ครับเมสอาร์คเดิมจากโรงงานเสาเดิมทุกอย่างเดิมหมดครับ เดิมจริงๆครับเดิมหมดจริงๆคันนี้สวยมากครับสภาพหนึ่งในร้อยเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็พับเดิมนะครับพับเดิมจากโรงงานครับนี่ พับเดิมจากโรงงานสีเดิมจากโรงงานนะครับซิลิโคนเดิมจากโรงงานรถสวยมากครับเสาแห้งครับเมสอาร์คยังอยู่นะครับเขาเรียกว่าเมสพอต <laughs> อ่าโอเคตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกปัญหานะครับคันนี้หัวเกียร์หลวมนี่ มาดูครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมบอกปัญหานะครับหัวเกียร์ก็จะมีอาการหลวมนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับมันเป็นแค่บูชพลาสติกข้างในนะครับคันนี้บอกเลยว่าแอร์หนาวมากนะครับซื้อรถคันนี้บอกเลยว่าเอาผ้าห่มมาด้วยครับ <laughs> เอ้าสวัสดีครับพี่เอกภูริพัฒน์สวัสดีครับ อะ เอาไมค์ก่อนติดไมค์ก่อน <laughs> อืม
อะไร เบียร์ แมส
<laughs> ไม่เป็นไรไม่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 ถ้ามันติดอ่ะมันติดตั้งนานแล้วผมนั่งกับพี่ตรงเนี้ย
เป็นยัง ไม่ละเปิดกล้องไงมาโอเคสวัสดีครับสวัสดี
ฮะฮะ
เอฟ ซี ของช่องหนึ่งหกแปด Channel ที่เข้าไปดูรถในของช่องปุริมพัฒน์แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุริมพัฒน์ที่เข้ามาดูช่องหนึ่งหกแปด บางทีโทรมาหาผมบ่อยมากว่าเอ๊ะ
ครับ เออ
ร้านเดียวกันหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ร้านเดียวกันแต่รู้จักกันคุยกันได้ชอบใจแล้วก็ไหนทักทายกันได้ผมจะได้ค่าในหน้าเรื่องเรื่องนะแล้วทีนี้ปุ๊บ
ไม่ใช่ ครับ ครับ
โทรมาสอบถามโทรมาสอบถามรถของ
อืม
หนึ่งหกแปด
อืม
ขายไปยังไม่รู้นี่ก็ต้องโทรหาเขาโดยตรงเลยนะแต่วันนี้ก็คือมาทั้งคู่มาเจอกันที่นี่
ครับ คือจริงๆมันคนละร้านแต่จริงๆมันเป็นช่องช่องคนละช่องด้วยแล้วก็คนละร้านแล้วอย่างหนึ่งอ่ะเราก็รู้จักกันมานานมากนะครับก็เลยชวนกันมาทำช่อง
อ่า
YouTube อะไรประมาณนี้นะครับลูกค้าอย่าเพิ่งงงครับอย่าเพิ่งงง
อ่า
นะครับบางทีโทรมา ใช่ช่องภูริพัฒน์หรือเปล่า จริงๆพี่เอกรู้จักกันครับเป็นพี่ชายกันเลยนี่แหละนะครับก็รู้จักกันสนิทกันมากนะครับแล้วแล้วก็ค้ารถกันมาด้วยกันนานนะครับ
ใช่ เออ
ก็ต้องเข้าใจนะครับลูกค้าต้องเข้าใจนะครับวันนี้เป็นไปมาไงเนี่ย
แล้วยังไงคันนี้มันเป็นยังไงดีไม่ดี
ฮะ สวยไหมล่ะ
สวยแต่ไม่ได้ไม่การขับขี่อ่ะ
การขับขี่ดีครับคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับเกียร์ธรรมดาห้า speed ครับ
อืม
หก speed กับเกียร์ถอย
ไอ้ข้อเสียดีกว่าไอ้ข้อไอ้รถมันเห็นหมดแล้วว่าสวยโอเคแล้วข้อเสียมีไหม
ฮะ ฮะ ข้อเสียมีอยู่แล้วครับ
มีอะไรบ้างอ่ะ
ข้อเสียคันนี้คือมันเป็นรถปี สองพันสี่ ใช่ไหมแล้วเป็น Mazda Fighter มันจะเป็นรุ่นที่เผาหัวอยู่
อืม
นี่คือข้อเสียของมันครับ แล้วก็ข้อเสียของมันก็จะมีรอยร่องรอยในการใช้งานบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถมือสองประมาณนั้นพี่เอก
อ่าช่วงล่าง
ช่วงล่างเยี่ยมครับ
เยี่ยม
เยี่ยมไม่มีดัง
เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆอะไรเกียร์
ฮะ เกียร์
หัวเกียร์หลวม
มันไม่ใช่หัวเกียร์คันเกียร์มันจะเป็นบูชพลาสติกเปลี่ยนได้
อ่ามัน ก็บอกลูกค้า เอฟ ซีไปว่าบูท
ฮะ อ่ะบูทบูทบูทพลาสติก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดหัวเกียร์เดี๋ยวพวกไปซื้อเสร็จปุ๊บไปเปลี่ยนหัวเกียร์ด้านบนแล้วมันไม่หาย
เออ เออ เออ
ก็กลายเป็นว่าเราเดี๋ยวเราหลอกอีกใช่ไหม
เกี่ยวอะไรกับหัวเกียร์วะ
เออมันไม่เกี่ยวบูทล่างเอาว่าไปใช่ไหม
บูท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 ข้างล่างมันจะมีบูทที่ต่อกับไอตัวลูกเกียร์เลยนะครับก็จะประมาณนั้นแต่ว่าเปลี่ยนหัวเกียร์ไม่หายเนี่ย
ใช่ไหม โอเค อืม
ไปหาปุริพัฒน์แก้ไขได้
เดี๋ยวยอมให้
<laughs> เดี๋ยวอะไรนะเปลี่ยนบูทเกียร์เอาไม่เปลี่ยนให้ลูกค้าเอา
ไอ้พระเทปพันเออมันก็อยู่นะ
พาเทปได้ไหม มีมีมีพ่อค้าอย่างนั้นก็มีผมไม่พลาดพิงนะครับผมเคยเจอมาเหมือนกันเพราะว่าผมซื้อรถจากพ่อค้ามาเคยนะเคยตัดรถบ้านนี่แหละครับ
อืม
ตัดรถบ้าน
เป็นไง
พ่อค้าก็ไปซื้อจากรถบ้านลูกค้านี่แหละซื้อต่อมือลูกค้านี่แหละแต่ว่าซื้อมาเก็บงานไม่เปลี่ยนหัวไม่เปลี่ยนบูทเกียร์หาซื้อไม่ได้เอาผ้าเทปพันมา
อ่า อืม
อันนี้ผมเคยเจอครับ
คันนี้ได้มาจากไหนเนี่ย
จังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละครับ
อ๋อ
ใช่คนเพชรบูรณ์ซื้อมาครับ
ได้ลอง test หนักๆทางไกลดูว่าเพราะว่าระยะทางมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ดีมากเลยนะ
คันนี้คันนี้ test แล้วพี่นี้ผมได้มาก็อยู่ที่บึงสามพันครับ คันนี้บึงสามพันใช่
ก็ประมาณ สองร้อยกว่าโลไปกลับ
ใช่โอนมาเป็นชื่อบุคคลเรียบร้อยแล้วครับไม่ใช่เป็นชื่อหน่วยงานครับจริงๆรถคันนี้เป็นรถหน่วยงานจริงแต่ว่าการ
อืม
service เนี่ยมันครบกว่าคนใช้แน่นอนครบกว่าที่เราใช้แน่นอนเพราะว่าเขาจะตั้งงบประมาณรายปีเลยว่ารถคันนี้
อืม
อ่างบตรงนี้เอาไว้ service รถอย่างเดียว
กิฟเลย
กิฟเลยพี่เพราะว่าล้างนานแล้วแห้งแล้ว
ล้างมาแล้วไง
ใช่
เลยกิฟใช่ไหม
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นคันนี้ไม่ได้ล้างครับ
อ๋อ ไม่ล้าง
คันนี้ไม่ได้ล้าง คันนี้ไม่ได้ล้างห้องเครื่องมาดูอ่ะมาดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆครับถ้าบางคนบอกว่าล้างห้องเครื่องอ่ะถ้าล้างคราบขี้ฝุ่นตรงนี้ทำไมยังมีอยู่อ่ะฝ้าคราบฝุ่นยังมีอืยู่
อ ม
คันนี้ไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะ
ยังไม่ได้ล้างเนาะ
คราบฝุ่นยังมีอยู่ใครยังมีอยู่นะคราบใครยังมีอยู่นี่ ถ้าล้างนะขัดออกหมดนะครับคันนี้มาแบบนี้เลยแห้งๆพี่เอก
แห้งๆเนอะ body สวยมากเลย
สวยไหม
สวยมาก body
อืม Mazda Fighter คันนี้ปีเป็นปี สองพันสี่ ด้วยครับอ่ะคันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แพงไหม
แพง
แพงเหรอแพงตรงไหน
แพงฮะ
แพงตรงไหน
แพงตรงนี้ไม่ได้ลองขับเลยไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี
<laughs> จะลองเลยเหรอ
ฮะ
พี่มันมืดแล้ว ลองขับไปล่ะ
ไม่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 เอาไว้ อี พี หน้าไปทับเบิกหน่อยได้ไหมคันนี้
อ่าโอเคอี พี หน้าทับเบิกครับ อี พีหน้าไปทับเบิกแต่ว่า
เออ
อี พี นี้ผมขอรีวิวคันนี้ก่อนนะครับคันนี้ขายอยู่ที่
ใช่
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใช่ไหม
ภาษีเต็ม
ภาษีเต็มครับเล่ม
เป็น
เล่มครบ
เอกสารรายชื่อเป็นบุคคลแล้วโอเค
ใช่ครับครบครับผมบอกเลยว่าคันนี้ตีเป็นรถมือสองเพราะมือแรกหน่วยงานราชการถูกไหม
อืม
มือสองบุคคลซื้อมาใช้ก็จะมีอายุในการครอบครองเล่มอยู่นะครับเราสามารถดูได้แต่ถามว่ารถหน่วยงานเนี่ยผมบอกเลยว่าดีอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะมีคนประจำตำแหน่งแค่คนเดียวขับแค่คนเดียว
ใช่
ครับ
เหมือนกับแทบไม่ได้ใช้ด้วย
ใช่เพราะว่าบางทีนายไปก็ต้องขับรถให้นาย
บางทีมันไม่ได้ขับไปไหนหรอกขับใกล้ๆ
ใช่ขับใกล้ๆใช่ครับวิ่งงานเอกสารใกล้ๆอบรมต่างจังหวัดต่างจังหวัดบ้างมีบ้างครับมีบ้างแต่ส่วนใหญ่วิ่งอยู่ในละแวก นั่นประมาณนั้นแบตเตอรี่ใหม่หม้อน้ำใหม่ทุกอย่างใหม่หมดครับเครื่องไม่มีซึมนะเครื่องแห้งๆแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรใหม่หมดแล้วนะครับตามอายุยางใหม่
ยางใหม่ อะไรไอ้ตรงนี้
ติดไปงี้เลยพี่จะได้รู้ว่ามันแห้ง
ไม่ เหรอ
ใช่ครับ จะได้รู้ว่ามันแห้งถ้าเกิดว่าแกะออกผมว่าต้องทำสีใหม่แน่ผมขายราคานี้เลย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
มันไม่ใช่รอยสีแตกอะเนี่ยมันเป็นรอยติ๊กเกอร์เนี่ย
ฮะ อะไรนะ ก็รอยติ๊กเกอร์ไง
เอฟ ซี กันเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเป็นสีแตกเนี่ย
ติ๊กเกอร์ครับ
ติ๊กเกอร์แตกเฉยๆลอกให้เขาสักหน่อย
ใช่ครับ มันลอกยาก
เหรอ
มันจะได้ดูเดิมไงพี่
นี่ช่างตั้มเอาอยู่
ช่างตั้มไม่ไม่ไม่รับลอก
ใช่ไหม ไม่เอาเลยฮะ
ไม่เอา
เดี๋ยวจะโดนทำสีประตูอีกหนึ่งชิ้น
<laughs> ช่างตั้มไม่ช่างตั้มไม่เอาครับ
ไฟเตอร์ตัวนี้เป็นไฟเตอร์นะ
บอกเลยฮะ ใช่ครับเกียร์ธรรมดาห้า speed แปลงกระจกไฟฟ้ามาแล้วด้วย
อ๋อใช้ไฟฟ้า
ใช่ครับใช้ไฟฟ้าขอบคุณช่องภูริพัฒน์ธุรกิจยนต์ด้วยครับผมก็เดินทางไปต่างจังหวัดมาเพิ่งถึงก็มารีวิวคันนี้ให้ดูเลยนะครับเผื่อใครที่หลายๆคนอยากจะดูคันนี้เหลือเกินโทรมานะตอนคลิป อี พี ที่แล้วที่ผมลงอะพี่เห็นไหม ที่อัปเดตรถว่ารถคันไหนมีบ้างอะ
อ่า
อ่าลูกค้าโทรมาอยากเห็นคันนี้เหลือเกินผมก็เลยเลือกคันนี้มารีวิวก่อนเพื่อนเลยก็ถือว่าจบครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรถเครื่องดีเกียร์ดีสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อน
โอ้โห
เป็นไง
เครื่อง
นุ่มไหม เสียงเครื่องนุ่มนวลครับคันนี้ใส่น้ำยามาแล้วด้วย
นี่น้ำนิ่งๆเลยนะ
น้ำนิ่งๆเป็นน้ำยาหม้อน้ำ
พ่นไหม
ไม่พ่นครับ ไม่มีพ่นไม่มีไอ เครื่องดีมากเครื่องนุ่มมาก พ่นป่ะ
ไม่พ่นเลย
อ่ะฟังเสียงนะ เป็นไง
เครื่องดี
ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับก็ขายตามสภาพจริงๆนะครับแล้วก็ ขออภัยลูกค้าด้วยนะครับตำหนิด้านหลังกระบะนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับต้นทุนค่อนข้างจะสูงละนะครับผมขอขายในราคาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมจะตั้ง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วทีนี้ผมก็ต้องไปเก็บงาน มันก็มันก็จะล่าช้าไปแล้วเนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกด้วยครับ สีมันจะทำยาก
ไม่สำหรับใครที่กำลังหารถไว้ใช้งาน
ประมาณนั้น เออ
นะคันนี้ ผมกล้าการันตีเลยนะว่าจบ จากฟังเสียงเครื่องแล้วก็ body ทุกอย่างเนี่ยเดิมไม่มีการชนหนัก
เดิม
ไม่มีการชน
สีเดิม
รถสวยมากตัวผมเองเป็นพ่อค้าขายรถ
สีเดิม ครับ
ไม่อย่างนี้ยังชอบเลย
ครับ
รถสวยจริงคันนี้ผมกล้าการันตีเลยถ้าดีผมก็ว่าดีนะไม่ดีก็คือไม่ดีอันนี้คันนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่ามันดีจริง
ครับ
สวยจริงยอมรับ
ขอบคุณมากครับพี่เอก
รถกระบะเก่าๆอย่างนี้มีแอร์ไหมเนี่ย
อะ มีดิ
มีใช้ได้แอร์เย็น
แอร์เย็น เดี๋ยวลองพรุ่งนี้แล้วกัน
ได้
เดี๋ยวไปทับเบิก อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามนะครับตอนนี้ยอด sub ก็ หกหมื่น subscribe เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านจริงๆนะครับที่ให้ความสนใจและติดตามผมมาตลอดเวลาแล้วก็ตลอดตั้งแต่เปิดช่องมายันถึงปัจจุบันนะครับจนถึงปัจจุบันแล้วทำให้ผมมีกำลังใจที่จะฮึดสู้ทำคลิปต่อไปนะครับต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากครับ <laughs>